ที่ทุกท่านวันนี้ได้เดินทางมา ถวายน้ำหลวงปู่นะครับ อยู่พลานตะปาดนะครับ บนเขาสาธุสาธุถวายน้ำกับข้าวสาร กาแฟนมัสการเด้อหลวงปู่เด้อครับผมนมัสการครับผมวันนี้ได้เดินทางมาที่
นะ
ปู่วัดพลานตะปาดนะครับ
ขอให้ญาติโยมมีความสุขความเจริญความก้าวหน้า ในหน้าที่การงาน ให้มีอายุมั่นขวัญยืน มีอายุยืนยาวประกอบการงานใดที่เป็นไปด้วยความเป็นไปในธรรม <coughs> ก็ให้เจริญรุ่งเรืองงดงามไปทั่วทั่วทุกคนนะ
สมคอยโชคลาภแนวทางปู่ครับเดินทางมาหาหลวงปู่หลวงปู่สายทหารเก่าเด้อ FC นะครับหลวงปู่เป็นทหารเก่าในสมัยก่อนเนาะ
ค่ายปัก
อ๋อทหารเก่า
ฐานค่ายปักตอนแรกก็เป็นฐานเกณฑ์นี่แหละ
ครับ
ทหารพรานเนาะ
ทหาร
ก็ส่งไปอยู่
ครับ
น่าเป็น
เป็นสายทหาร นี่เป็นเลขฝันหลวงปู่หรือเป็นตัวใหญ่เลยหลวงปู่
ถ้าผันก็ผันสี่เจ็ด
ฝันสี่เจ็ดอ๋อวันนี้ฝันสี่เจ็ด
อืม สี่เจ็ดสามเก้า
อืม
เป็นฝันนะ ฝันสี่เจ็ดจุดสามเก้า
ฝันว่าจังไดหลวงปู่สี่เจ็ดกับสามเก้าเนี่ย
มันฝันแบบว่าไปมองดูทูบแล้วเลขมันออกในกระถางทูบนะเลขมันขึ้นมาตรงกระถางทูบมันจะอยู่หรือเปล่าไม่รู้
อืม อืม
ไปดูมา
ฝันนานเลย
เมื่อวานนี้วันก่อนมันวันวานมันก่อนนะ
ครับ
วันนี่นี่เอ๊ะ วันพระมันวันที่สิบแปดเนาะ
ครับผม
สิบแปดเออฝันฝันวันที่สิบแปด
หลังหวยออกแล้วเนาะ
อืม
ฝันต่องวดตัวนี่
ฝันหลังหวยออก
อืม
ฝันหลังหวยออก
หลังหวยออกเออ
จ้า
ถ้าถ้าเลขจะแม่นนะ
จ้า
หวยออกปุ๊บฝัน
จ้า
ครับอืม
แล้วก็ก่อนวันมันจะออกนี่แหละ
จ้า
ยังไม่จะออกวันนี้มันฝันมันแรง
จ้า
มันจะแม่น
อืม มันจะแม่น
ก่อนจะออกมานี่เมื่อไรก็ฝันนะจ้า
อืม
อืม
ทำไม่แม่นก็ไม่แม่นเลย
จ้าจ้า
หลวงปู่ตัวใหญ่ๆมีหางเดียวเม็ดเดียวเลยตัวนี้เลข
สี่เจ็ดสามเก้าฝันในทูบ
มันลอยมาเลยหลวงปู่หรือว่ามันออกเลย
ไม่มัน เราก็ เราก็ฝันว่าเราไปจุดทูบแล้ว มันฝันว่ามันเป็นขี้ทูบมันตกลงมานะ
ครับ
หนึ่งสามเจ็ด
จ้า
โอ้ไม่ใช่สี่เจ็ดสามเก้า
หนึ่ง สี่เจ็ดสี่เจ็ดสามเก้า
อีกตัวหนึ่งมีสามห้านี่มันจะอยู่ให้ไหมนี่
ครับผู้เขียนไว้เลยแกฮะตัวไหนอีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าตัวใหญ่มันก็สองสามเก้าที่เห็นที่มาด้วยกันนะ
อืม
สามเก้านี่ตัวหนึ่งสามห้าสามห้าเลขตัวนี้นะมันมายังไงนี่สี่แปดมันไม่ออกหรอกคิดว่าคงออกไปตัวใหม่เพราะว่าตอนได้สี่แปดตัวเดียว
อืมแต่ว่าไม่
แต่ว่ารอบหลังมาก็ไม่ฝันไปเลย บอกโยมไปแค่สี่แปดแต่รอบนี้ได้มาอย่างนี้แหละนี่
อืมครับ ได้มาประมาณนี้ได้หลวงปู่
ประมาณนี้
สี่แปดสามเก้าสี่เจ็ดสี่แปดนี่เป็นเลขที่โอยากเนาะ
ออกจาก
สองสามเก้า
เป็นแนวทาง FC เดอร์ถ้าใครชอบตัวนี้ก็ลองดูเลขหลวงปู่นะครับสามเก้าสี่เจ็ดนี่ครับ
นี่แหละ ตัวนี้เลยนี่ที่มันชัดกว่าเพื่อน
ที่เห็นในทูบหลวงปู่ตัวไหนที่เห็นในทูบเลยเนี่ย
ในทูบนี่พอ
ครับ
สองสามเก้า
สองสามเก้า
สามเก้าสี่เจ็ด
สองสามเก้า
สี่เจ็ดชัดกว่าเพื่อนสี่เจ็ด
ที่
ชัด
นะครับมันเป็นดูเลขในเสาหลวงปู่ก็มีเขียนไว้เต็มตั้งนานหลวงปู่นี่เลขอะ
เป็น
อันนี้ อันนี้
เลขของหลวงปู่เก่าเพิ่นโยมโยมมาเอาเพิ่นก็เขียนไว้งวดไหนมันถูกเพิ่นก็เขียนไว้งวดไหน
ก็นั่นเลย
อืม
มันถูกเพิ่นก็เขียนไว้นะ
อืม
สถิติครับสถิติ
สถิติเลย
สถิติสถิติเลขที่
เข้า
ที่มันเข้า
อ๋อแสดงถูกบ่อยเนาะ
หกหนึ่งอยู่ด้านบนสุดเลยนะ
อืม
ก็เข้าเนาะคู่หนึ่งก็เข้าอีก
ครับหกหนึ่งกลับมาออกอีกเนาะ
เออนี่
อืม
ที่แกก็อายุมากแล้วนะ
ดวงตา ดวงตาไหนหลวงปู่
หลวงตาดอน ตอนตอนแกอยู่นี่ปีก่อน
ครับเคยหาอยู่มาหาอยู่
เออ ทีนี้ตาลก็มาจากนู่นทางห้วยทับทันแหละ
ครับหลวงปู่
มาขอเลขสามตัว ขอกับแกนะ แกแม่นจริง ๆ ตาดอนตอนนั้น
แม่นนะครับ
ทีนี้เขาเขากลับไปนู่น เขาไปซื้อลอตเตอรี่
อ้าว
มันไม่มีมันมีอยู่ใบเดียว <laughs> ถูกใบเดียว ถูกแล้ววันที่หนึ่งเลยโอ้พอ
โยมโยมนะถูกรางวัลที่หนึ่งเลยหลวงปู่
โยมถูกแต่ว่าแกก็อยู่มาอีกไม่ได้นานหรอกว่าแกคนแปดสามแปดสี่ปีนะ
อืม อืม
ชราเนาะโรคชราเนาะครับ
เออโลกชราเป็นไปตามวาระมันแหละ
ครับหลวงปู่พนมดงรัก ท่านไปอยู่ไหนนะหลวงปู่ทุกวันนี้อยู่
ไปอยู่แกงโพ
มีที่อยู่ไหมมีเบอร์โทรไหมหลวงพ่อ
เบอร์โทร เบอร์โทร เบอร์โทรแกแกแกเป็นคนแบบว่า เบอร์โทรตอนแรกก็ได้มาอยู่โทรไปโทรมาแกก็ไม่รู้ยังไง แกก็ไม่รับหายหายไปเลยนะ
อืม ติดต่อท่านยากเพราะว่าท่านไม่ค่อยได้รับสาย
ติดต่อไม่ยากเออ นี่ก็ลงไปส่งแกไว้อยู่ก่อนจะกลับมานี่ไปส่งแกไว้ทั้งสองเดือนอยู่เป็นเพื่อนแกสองเดือนมีพระอยู่นั่น
โอ้
ที่ไหนนะครับ
แก่งโพแก่งโพอำเภอพิบูลมังสาหาร
แกงโพบนปู
อำเภอบ้านแก่งโพ
บ้าน
บ้านแก่นโพ ถ้าวัดต้องเป็นวัดแก่นโพแล้วเนาะ
บ้าน
วัดก็วัดแก่งโพบ้านก็บ้านแก่งโพนั่นแหละ
ครับ บ้านแก่งโพ
อยากจะไปเยี่ยมท่านอยู่
วัดแก่งโพ
ใช่
เพราะท่านให้เลขแม่นจริงๆหลวงปู่เนาะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัว
เก่งจริง
จดไว้จดไว้
จานจานจานอ๋อ
บ้านแกนโพเดี๋ยวค่อยจด
พี่ มา
จังหวัดอุบลเลย
สถิติที่เลขเข่านะครับหลวงปู่ที่ก่อนเลขเข่าก็จดไว้
ปู่ดอน
จังหวัดอุบลค่ะ
นะครับนี่หกหนึ่งมาแล้วก็จะเป็นหกหกหรือ
ลงจังหวัดอุบลไป
FC นะลองดูนะครับหกหนึ่งมาแล้วน่าจะเป็นหกหกงวดนี้ลองดูหกหกดูเด้อนะครับ
โอน ครับเนาะ
เออใช่
หลวงปู่ดอน
ต่องวดก็หกหนึ่งก็หกหก
บ้านแก่นโพอำเภอพิบูลมัง
แล้วก็จะมา
ไป วิธีวิธีไปนะเดี๋ยวจะบอก
เลขเข้านะ
ขี่รถไปนี่เข้าวาริน
ค่ะ
วารินชำราบเข้าวาริน
ก็มีซีซีก็มานะครับนี่
แล้วก็เลี้ยวไปทางโรงพยาบาลทหาร
จ้ะ
ผ่านโรงพยาบาลทหารตรงไป ตรงไปแล้วก็ไปถามหาบ้านไร่ไร่ใต้อยู่ที่ไหน
สาธุมีสี่เก้า สี่ห้าเจ็ดสี่หนึ่งห้า
จ้ะ
ไปอีกไม่ไกลหรอกมันไกลมันไกลอำเภอไอ้นี่ไป
นะครับ สถิติที่ถูกเลขแล้วก็ เขียนไว้เลยนะครับ FC นะครับ
มันก็เข้าที่บุญ
ใครชอบตัวไหนก็จัดเด้อ
บ้าน ถามหาบ้านไร่ใต้
บ้านไร่ใต้
เออ
จ้ะ
เราลงไปอย่างนี้ลงไป
สรุปตัวเลขปูก็แล้วกันนะครับ เป็นแนวทาง FC เด้อนี่สาธุสาธุเลขสรุปเน้นๆประมาณนี้เด้อให้ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ชอบก็จับลองดูนะครับ เลขปูไม่เยอะนะครับ มีแค่แค่นี้เองนะครับ ไม่เยอะนะใครชอบเลขไม่เยอะก็ประมาณนี้นะจับคู่ให้แล้วนะครับ ทูบเลขเห็นในกระถางทูบเนาะหลวงปู่
เลขในกระถางธูป
หลวง เลขในกระถางทูบ
คือว่าจุดทูบนะ ขี้ทูบหักออกมา ก็คล้ายๆตัวเลขเลย
มันเวลาทูบมันลงไปนะมันก็เป็นตัวเลข
ครับ อ๋อ
อ๋อกระถางทูบเลยอ๋อไม่ใช่จุดทูบเชียงทายไม่ใช่
ไม่ใช่ครับทูบ
ก็ทางธูป
กระถางทูบจุดนะครับ
ทูบจุดนี่แหละครับ
จ้ะปู่จุดธูป
และเป็นตัวเลข
จุดธูป
จุดธูปไหว้ตอนสวดมนต์แบบนี้
อืมก็เป็นตัวเลขเลย
ครับ
ก็เป็นตัวเลขเลย
คล้ายครับ คล้ายๆครับ
เป็นตัวเลขนี่เลยสองสองสามเก้าตรงกับทะเบียนรถเอามาเลยตัวนี้สองสามเก้าเนี่ยอืมนี่เลย FC สามเก้านะครับอ่ะ
สามเก้าสี่เจ็ดสี่แปดสามห้า
จับให้เรียบร้อยเน้นๆเลยนะครับ FC นะครับงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับอ่ะจัดไปถ้าใครชอบก็จัดเด้อนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านได้เป็นแนวทางให้ FC ทุกคนทุกท่านนะครับอาลำลากันไปนะครับ สาธุสาธุขอบคุณครับ สวัสดีครับผม